นี่คงจะเป็นครั้งแรกใช่ไหมครับที่คุณพรทิพย์ที่ดูแลการท่องเที่ยวแล้วไม่ได้ท่องเที่ยวเลยเป็นเวลานานที่สุดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเกือบ2 เดือนนะคะบางค่อนข้างหงุดหงิดมากก็ได้อย่างมากก็ได้แค่ ไปตลาดอะไรแค่นี้นะคะเพราะว่าก็พยายามที่จะต้องระวังตัวค่ะ
เออ
อืมค่ะ แล้วช่วงนี้ตั้งหลักเริ่มได้ทบทวนเรื่องการท่องเที่ยวอย่างไรบ้างคะ ผ่านไปประมาณ2เดือนเนี่ยค่ะ
2 เดือนนี้ก็พยายามอย่างในตัวเองแล้วก็ในบริษัทเราก็เริ่ม plan ว่าเราจะต้องทำอะไรเปลี่ยน strategy จะต้อง ทำการตลาดด้านไหนบ้างแล้วต้องมองดูว่า ลูกค้าไหนที่จะกลับฟื้นตัวเร็วที่สุดแล้วก็ เราควรจะขายอะไร product เราจะต้องเปลี่ยนไหมก็คือถือโอกาสที่ว่าเป็นการที่ว่าเป็นช่วงโอกาสที่ดีที่เราจะต้องมา คล้ายๆถอยหลังกลับมาแล้วก็มานั่งดูกันว่าเรา ควรจะทำอะไรคือไม่งั้นทุกคนก็จะทำงานยุ่งยุ่งยุ่งกันไปหมดแล้วนะคะแต่ครั้งนี้ก็คือมีเวลาที่จะ มีการคือกลายเป็นว่าอย่างในออฟฟิศก็จะมี meeting กันมากขึ้น มีประชุมกันบ่อยมากอะไรเงี้ยนะคะในครั้ง ในทุกส่วนในทุก department แล้วก็แม้กระทั่งกับสภาท่องเที่ยวพวกเราก็จะประชุมกันอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ความจริงแนวคิดที่จะมีการปรับยุทธศาสตร์ทางด้านการท่องเที่ยวของไทยเนี่ยมันก็พูดกันมานานพอสมควรนะครับเพราะว่าเราก็รู้ว่า เราคงไม่สามารถที่จะพึ่งพาเฉพาะเรื่องจำนวนนักท่องเที่ยวได้ตลอดไปนะครับแต่ว่าที่ผ่านมามันก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นอย่างจริงจังเนี่ยคุณพรทิพย์คิดว่าเที่ยวเนี้ยซึ่งมันมีแรงกดดันอย่างมากเลยนะครับแล้วก็มันก็เป็นเรื่องที่มันทำให้เราต้องมาฉุกคิดจริงๆเนี่ยคุณพรทิพย์คิดว่าจะทำยังไงครับให้แนวคิดในการปรับเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยโดยไม่ได้หวังพึ่งจำนวนอย่างเดียวแต่ว่าหวังพึ่งนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพแล้วก็ช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมไปในตัวด้วยเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้อย่างจริงจังได้ยังไง
ก็คงต้องร่วมด้วยช่วยกันเพราะว่าแม้กระทั่งการท่องเที่ยวเอง
อืม
ก็มีความคิดแบบนี้เพราะว่าได้คุยกันกับทางการท่องเที่ยวแล้วก็พวกผู้ประกอบการเองแล้วก็ ไม่ทราบคุณเทพชัยหรือคุณณัฐาทราบที่ว่าท่านนายกรัฐมนตรีมาเยี่ยม ที่2สมาคมนะคะคือสมาคมโรงแรมแล้วก็สมาคมแอตตาสมาคมธุรกิจไทยท่องเที่ยวซึ่ง ตัวดิฉันเองก็อยู่ที่สมาคมไทยธุรกิจท่องเที่ยวก็ได้คุยกับท่านนายกแล้วเราก็
อืม
ขอสิ่งหนึ่งที่ขอก็คือขอเรื่องซอฟท์โลนเรื่องอะไรเนี่ยค่ะและอีกเรื่องหนึ่งที่ได้เรียนท่านก็คือบอกว่า
ครับ
เราน่าจะใช้วิกฤตนี้ให้เป็นโอกาสคือเราได้เห็นว่าพอเรามีนักท่องเที่ยวน้อยลงแล้วเราไม่ได้ไป แหล่งท่องเที่ยวเราไม่ได้ไปทำลายแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยเราเห็นสิ่ง ที่ดีๆที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเพราะฉะนั้นสมควรที่จะเริ่มที่จะคิดที่จะปิดแหล่งท่องเที่ยวนะคะพวก แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ แล้วก็ ป่าเขาของเราอะนะคะก็ ควรที่จะปิดบางช่วงซึ่งท่านก็ถามท่านบอกว่าอ้าวผมนึกว่าพวกคุณอะอยากจะให้เปิดตลอดปีตลอดชาติ
อืม อืม
<laughs> ท่านก็พูดอย่างเงี้ยนะคะก็บอกไม่หรอกค่ะเราเข้าใจเพราะตัว
<laughs>
ดิฉันเองทำทัวร์มา40ปีเนี่ย ตอนที่ทำแรกๆเนี่ย PP ก็ปิด3เดือนนะคะหรืออย่างปัจจุบันเนี่ยซิมิลันก็ปิด3เดือน
ครับ
3-4 เดือนเพราะฉะนั้นเราควรที่จะ
ครับ
ปล่อยให้ธรรมชาติเนี่ย ได้หยุดพักแล้วได้ปรับสภาพของพื้นป่าแล้วก็ ธรรมชาติทางทะเลและซึ่งเป็นข่าวดีที่ว่าวันนั้นรับข่าวว่าท่านรัฐมนตรีกระทรวง สิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็ ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมท่านท็อปนะคะท่านวราวุฒิ ท่านก็พูดว่าท่านเห็นว่าสมควรที่จะปิด
อืม
แหล่งท่องเที่ยวพวกนี้นะคะ อย่างน้อยๆอุทยานต่างๆเนี่ยอุทยานแห่งชาติทั้งเขาใหญ่ทั้งทะเลด้วย เป็นอย่างต่ำปีละ3เดือนซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราดีใจ ว่าท่านก็มีความคิดแบบนี้เพราะคุณท็อปก็ทราบทั้งคุณท็อปและคุณหนูนา ก็พวกเราก็รู้จักกันเพราะว่าก็ทำท่านก็ทำด้านท่องเที่ยวมาตลอดนะคะว่าท่านก็ concern แล้วก็รักสิ่งแวดล้อมซึ่งก็ดีใจที่ทางภาครัฐเห็นความสำคัญตรงนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แนวคิดแบบนี้คนในท้องถิ่นก็คงจะไม่ปฏิเสธใช่ไหมครับเพราะว่ามันก็เป็นการช่วยดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมที่เขาใกล้ชิดอยู่ที่สุดแล้วตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้คิดว่าเป็นสิ่ง ที่ชาวบ้านต้องการอยู่แล้วเพราะเขาก็ไม่อยากที่คือเวลาพวกเราไปเที่ยวกับเขาเยอะไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวของเขาเยอะๆเนี่ยบางครั้งเขาไม่ได้อะไรจากเราเท่าไหร่นะคะบางครั้งเขาก็พูดว่าเราเหมือนกับบุกรุกเรากอบโกย
ครับ ครับ
แหล่งธรรมชาติเรากอบโกยสิ่งต่างๆซึ่งพวกเขาเนี่ยไม่ได้ชื่นชมเลยเหมือนอย่างที่เราพูดถึงคนภูเก็ตหรือคน กระบี่อะไรเนี่ยเขาก็จะพูดว่า
ครับ
ทะเล ของเขาแต่ตัวพวกเขาเองเนี่ยเขาแทบจะเดินลงทะเลเนี่ยก็ยากเย็นเพราะว่าโรงแรมแล้วก็รีสอร์ทต่างๆเนี่ยก็สร้างปิดกั้นไปหมดซึ่งบางครั้งเราก็ความจริงเราต้องหันกลับมาว่าเราขายประเทศให้กับนักท่องเที่ยวมากเกินไปหรือเปล่าเราต้องให้ประชาชนคนไทยซึ่งเป็นเจ้าของประเทศเนี่ยได้
ใช่
ลิ้มรับ ได้สัมผัสกับสิ่งสวยงามที่ประเทศเรามีอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็คิดว่าเราต้องการท่องเที่ยวเนี่ยเราต้องคำนึงถึง carrying capacity คือการดูแลการบริหารจัดการจำนวน นักท่องเที่ยวให้เหมาะสมกับแหล่งท่องเที่ยวนั้นๆไม่ให้มากเกินจนเกินไปเพราะถ้ามากเกินไปเหมือนอย่างที่พัทยาแล้วก็ที่เกาะสมุยหลายๆที่เนี่ยนะคะที่ว่าแม้กระทั่งน้ำประปา
ครับ อืม ครับ
ก็แบบขาดแคลนเพราะว่าโรงแรมและสนามกอล์ฟต่างๆเนี่ยดึงน้ำประปา ไปเยอะมากจนแบบประชาชนกับแทบจะไม่มีน้ำใช้เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเราคงต้อง กลับมาคำนึงถึงตรงนี้แล้วค่ะ
ฟังดูก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้พลิกฟื้นการท่องเที่ยวเพื่อให้เป็นการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพจริงๆนะคะแต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าผู้ประกอบการตลอด
ค่ะ
supply chain ที่อยู่ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวก็คงจะต้องปรับตัวตามไปด้วยหมายถึงว่ารายได้จะต้องลดลงอย่างแน่นอนการปรับตัวที่ว่าตรงนี้ค่ะควรจะต้องแก้ปัญหาอย่างไรในช่วงเวลานี้ในช่วงเปลี่ยนผ่านค่ะ
ในช่วงเปลี่ยนถ่ายก็เริ่มเห็นคือ เฉพาะอย่างยิ่งการทำงานนะคะก็คือ แต่ละบริษัทก็ทำให้ทุกบริษัทเนี่ยเริ่มหันกลับมามองดูว่าเราจำเป็นต้องใช้พนักงานมากขนาดนี้ไหมหรือจำเป็นที่ทุกคนต้องเข้ามาทำงานที่ออฟฟิศหรือเปล่าทำให้คืออย่างเช่นเกือบ2เดือนที่เรา work from home ก็มันก็แสดงว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันสามารถทำได้ที่ทำจากบ้านก็คงอาจจะเป็นเหมือนกับอย่างที่ออฟฟิศใน ที่ Google และที่หลายๆที่ใช่ไหมคะที่เขา คล้ายๆว่าเป็นทำงานที่โต๊ะทำงานไม่ต้องเยอะมากแล้วก็ไม่ต้องคนไม่ต้องมีโต๊ะประจำทุกคนก็มีแล็ปท็อปเข้ามาแล้วก็ ทำงานตรงไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือแล้วหลายๆอย่างเนี่ยถ้าหากจำนวนพนักงานที่ใช้จนมากเกินไปอาจจะต้องใช้วิธีว่า outsource แทนคือ work กับ partner ทำเป็น outsource มากกว่าที่จะใช้ บุคลากรของออฟฟิศนะคะแต่อย่างหนึ่ง ก็คือคงอาจจะดูไม่ดีว่าเราต้องกลายเป็นว่าเราต้องลดพนักงานแต่ว่าพนักงานเขาก็ยังสามารถจะไปทำกับ คล้ายๆจากการเป็นพนักงานประจำก็กลายเป็นพนักงาน outsource แทนแต่สิ่งหนึ่งที่ดีสำหรับประเทศไทยก็คือเรื่องกฎหมายแรงงานซึ่งอันนี้ดีมากที่ว่าถ้าเรามีการปลดคนเนี่ยเราก็ต้องจ่าย ชดเชยเขาแล้วก็ ประกันสังคมของเราก็ดีมากนะคะซึ่งตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่า กฎหมายแรงงานแล้วก็สิ่งที่กระทรวงแรงงานทำให้กับ พนักงานคนไทยเป็นสิ่งที่ดีค่ะ
คุณพรทิพย์ครับปีที่แล้วมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาประเทศไทยเกือบ40 เกือบ40 ล้านคนนะครับ
เกือบ 40 ล้านใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นคนจีนสัก10 ล้านคนเนี่ยเรายังควรคาดหวังที่จะเห็นนักท่องเที่ยวจำนวนมากขนาดนี้มาเมืองไทยอีกหรือเปล่าครับเพราะว่าเท่าที่ฟังท่านรัฐมนตรีท่องเที่ยวดูก็พูดหลายครั้งก็ดูเสมือนหนึ่งว่ายังอยากจะได้จำนวนมากกว่านี้อีกถึงขั้นเสนอว่าจะให้วีซ่าฟรีวีซ่าแล้วก็เพิ่มประเทศที่จะให้วีซ่า
ใช่ค่ะ
on arrival อีกนะครับซึ่งก็หมายความว่าความคาดหวังของท่านรัฐมนตรีก็อยากเห็นนักท่องเที่ยวมามากขึ้นกว่าที่ผ่านมาอีกนะคุณพรทิพย์เองมองในส่วนของจำนวนตัวเลขท่องเที่ยวยังไงบ้างครับ
ค่ะคือถ้าในภาครัฐก็คงจะมองเรื่องตัวเลขนะคะแต่ว่าพวกเราซึ่งทำท่องเที่ยวเองเนี่ยเราอยากให้เห็นมองถึงคุณภาพมากกว่านะคะคืออย่างนักท่องเที่ยว พูดนะคะแต่อย่างนักท่องเที่ยวจีนมาเที่ยวบ้านเราเนี่ยจำนวนเยอะนะคะ10 ล้านคนแต่ของเขาอะจำนวนเฉลี่ยวันพักเนี่ยพักประมาณแค่4วัน4วัน
อืม
4วันเราตกว่าค่าใช้จ่ายต่อหัวเนี่ยต่อวันเนี่ยนะคะวันละ 5,000 บาทเขาอยู่4วันก็เท่ากับว่าประมาณ 20,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งถ้านักท่องเที่ยวยุโรปนักท่องเที่ยว จาก พวกลองฮอพวกที่มาจากไกลๆยุโรปออสเตรเลียอเมริกาอะไรเงี้ยนะคะซึ่งอันเนี้ยเขาจะอยู่ประมาณถึง14วัน14วันใช้ 5,000 บาทต่อวัน
ครับ
คือถ้าเรานับจำนวนหัวกับ
อืม
หัวของคนที่มีสตางค์จ่ายแล้วอยู่ยาวกว่าเนี่ย
ครับ
คิดว่าเราเอานักท่องเที่ยวน้อยน้อยแต่เขายังใช้จ่ายมากดีกว่านะคะค่ะ
อืม ครับ
คิดว่าคือนั่นคงจะเป็นอะไรที่คงต้องมองแต่โอเคเรามีบริษัททัวร์ซึ่งทำ ทั้งทัวร์จีนทัวร์อาเซียนทัวร์มันก็คงต้อง ปรับสภาพกันแล้วก็แต่ตอนนี้ที่อย่างที่ฉันเรียนว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวเป็น
อืม
FIT มากขึ้น FIT ก็คือนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางด้วยตัวเองแล้วก็ความที่เรื่องจากโควิดเนี่ยนะคะมันจะทำให้คนจะกลัวที่จะเดินทางเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะคะคิดว่า
อืม
จะเดินทางเป็นกลุ่มเล็กๆเป็น
ครับ
ลักษณะ Family แบบครอบครัวมากกว่าแล้วก็คิดว่ามันจะเป็น new norm ที่ว่าแม้กระทั่งในรถบัสที่เคยจุได้ถึง40คนก็คงจะไม่นั่งกันถึง40คนนะคะคงจะนั่งได้แค่ประมาณ20กว่าคนคือทุกอย่างมันคิดว่าจากโควิดเนี่ยมันทำให้เรา
ครับ
set standard มันทำให้เราต้องเปลี่ยนวิถีการทำงานทุกๆอย่างคือทำให้คนระมัดระวังตัวมากขึ้นมัน สังเกตว่าคนทุกคนตอนนี้ก็จะกลัวแล้วก็จะ ปฏิบัติหลายๆอย่างเนี่ยคือพยายามที่จะ กลัวคืออย่างคนไทยซึ่งปกติบอกว่าคนไทยไม่กลัวอะไรเลยแต่ความจริงจริงๆคนไทยกลัวตายแบบว่า พอมีเรื่องนี้ขึ้นมาคนไทยถึงได้ใส่ทั้งหน้ากากทั้งล้างมือเราไปที่ไหนเนี่ยแม้กระทั่งคนต่างชาติเข้ามาบ้านเราก็ยังชมเลยว่าเขาไม่เคยเห็นประเทศไหนที่ว่าจะมีเจลล้างมือที่มากมายขนาดนี้ทุกจุดที่ไปแล้วก็ถ้าหากว่าที่ไปเขาไม่ได้ใส่แมสเนี่ยเขาบอกคนไทยกับยื่น
ใช่
<coughs> หน้ากากให้เขาซึ่งเขาบอกว่า <coughs> นี่ก็คือจาก <coughs> น้ำใสใจ ความมีอัธยาศัยใจดีของคนไทยนะคะค่ะ
ค่ะ หนึ่งในแนวทางแก้ปัญหาที่ได้ยินกันในช่วงนี้นะคะก็คือ Travel Bubbles อย่างนิวซีแลนด์ออสเตรเลียก็ประกาศว่าจะมีความร่วมมือตรงนี้ค่ะคืออะไรคะอยากจะให้คุณพรทิพย์อธิบายเพื่อให้คนไทยได้เข้าใจแล้วคิดว่าไทยจะมีแนวคิดใช้ Travel Bubbles เพื่อแก้ปัญหา และจะเป็นอนาคตของการท่องเที่ยวไหมคะ
ค่ะ Travel Bubble ก็เป็นการเป็นคล้ายๆ agreement สัญญาของระหว่างประเทศที่ว่าจะมองดูว่าประเทศไหนที่ว่า เป็นเหมือนกับโควิดฟรีแล้วก็เป็นประเทศที่ปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยวของเขาจะเดินทางไป และอย่างออสเตรเลียนิวซีแลนด์เนี่ยเขาก็ประเทศที่ ใกล้กันนะคะแล้วก็ ออสเตรเลียก็ มีคนนิวซีแลนด์อยู่เกือบแสนคนใช่ไหมคะแล้วก็คนนิวซีแลนด์ก็อยู่ในออสเตรเลียเพราะฉะนั้นการเดินทาง ของสองประเทศเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เขาทำอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเขาก็มองดูว่าเขาใกล้กันเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเขามี travel bubble คือเป็นการคล้ายๆสัญญาที่จะท่องเที่ยว ไปมาหากันนะคะ ระหว่างสองประเทศถ้าสมมติประเทศสำหรับประเทศไทยเนี่ยก็อย่างที่ได้คุยกับทางทททนะคะ ทางผู้ว่าทททและท่านรองท่านก็บอกว่ามองดูว่าคงจะเป็นเวียดนามเป็นประเทศแรกที่เราน่าจะทำ travel bubble เพราะว่าประเทศเขา มีคนป่วยเป็นโควิดเนี่ยน้อยมากแล้วก็แสดงคือ ฉะนั้นก็น่าจะเป็นประเทศที่เราจะเริ่มทำงานที่จะเริ่มมีสนธิสัญญาที่จะ กึ่งแลกเปลี่ยนนักท่องเที่ยวระหว่างกันนะคะแล้วก็คนไทยเราก็จะเห็นคนไทยก็ไปเวียดนาม เยอะขึ้นทีเดียวแล้วคนเวียดนามเองก็ชอบมาเมืองไทยค่ะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็คงจะเป็นจีนนะคะกับจีนก็คง กับจีนเองก็คงจีนเองเขาก็คงต้องแล้วแต่ว่า จีนก็คงต้องเลือกเพราะว่าจีนประเทศจีนเนี่ยเขาสามารถที่จะสั่งได้ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาใช่ไหมคะว่าประเทศไหนที่ควรไปและไม่ควรไปแต่ว่า
ค่ะ
ความที่ไทย กับจีนเป็นเหมือน บ้านพี่เมืองน้องกันนะคะก็คิดว่าจีนก็จะเป็นอีกประเทศหนึ่งที่เราน่าจะ เดินทางร่วมกันได้ค่ะ
ค่ะ
แต่ต้องเป็นเลือกเป็นบางเมืองเฉพาะใช่ไหมครับที่มีความพร้อม
ใช่ค่ะเรียกเป็นบางเมืองเป็นมณฑลบางมณฑลที่โควิดฟรีนะคะเราคงไม่ใช่เปิด
ครับ ครับ
คิดว่า
อืม
ตอนนี้ทุกคนคงจะต้องคำนึงถึงเรื่อง สุขอนามัย เรื่องความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ
ค่ะเอาละค่ะก็เป็น แนวทางปัญหาแนวทางการแก้ปัญหาที่น่าจะเกิดขึ้นทั้งในระยะสั้นและระยะยาวนะคะที่ตั้งความหวังว่าน่าจะเกิดการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนและจะเป็นอนาคตที่เน้นสิ่งแวดล้อมดูแลคุณภาพทรัพยากรธรรมชาติมากขึ้นวันนี้ขอบพระคุณคุณพรทิพย์มากนะคะที่มาร่วมรายการทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยค่ะ
ค่ะ